ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์กีฬาและวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมโกษาปานชั้นสองอาคารลวสี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาจัดการอาคารและวัสดุครุภัณฑ์ การพิจารณาการดูแลรักษา และซ่อมบำรุงภายในอาคารศูนย์กีฬาและวิทยาศาสตร์สุขภาพ รวมถึงพื้นที่โดยรอบ การพิจารณาแนวทางในการให้บริการศูนย์กีฬาและวิทยาศาสตร์สุขภาพ การพิจารณาร่างประกาศคณะกรรมการดำเนินงานจัดหารายได้และประโยชน์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องอัตราค่าธรรมเนียมในการใช้บริการศูนย์กีฬาและวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด